สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B24 นะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูรอบคันกับเจ้านี้เลย BMW Series ห้า นะครับ รหัส สามสิบ อี ชุดแต่ง Inspiring นะครับสำหรับชุดแต่ง Inspiring นะครับ จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยเขาจะตัดสีทองคล้ายๆสีทองของ
ที่
ไอ เอ็กซ์ ห้าสิบ เลยนะครับ ก็จะทำให้รถเนี่ยดูสวยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับบอดี้นะครับเขาก็จะบอดี้ไซส์เดียวกันกับ
ตัวรถ
BMW Series ห้า รหัส จี หกสิบ ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยแทบจะไม่ต่างกับตัว Series ห้า รหัส สามสิบ อี M Sport เลยนะครับ มีระบบต่างๆมาให้ครบครันฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถพับเบาะเก็บได้นะครับ เป็นแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นั่นเองนะครับ Kick Sensor เตะเปิดเตะปิดได้นะครับ หรือว่าจะกดแบบนี้เพื่อให้ฝากระโปรงท้ายตรงนี้พับแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับคันที่เราโชว์อยู่ตอนนี้นะครับเป็นสีดำตัดด้วยชุดแต่งสีทองก็ทำให้ดูสวยแล้วก็ดู
ตัว ครับ
luxury มากๆ มีในส่วนของระบบ
มาก
Blind Spot มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับภายในนะครับก็เปิดเข้ามาก็จะพบกับสีสันที่สวยงาม Ambient Light สำหรับเจ้าตัว
ก็ แอม
จี หกสิบ นะครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับรอบคันช่วยเสริมทัศนียภาพในการขับขี่ให้กับรถ BMW Series ห้า รหัส จี หกสิบ คันนี้อย่างมากนะครับ อีกทั้งนะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ แปดจุดห้า นะครับให้การเข้าถึงเมนูต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นมากๆซึ่งรองรับทุกการเชื่อมต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น
ทำครับ เลย
Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ในส่วนของการตกแต่งคอนโซลนะครับก็จะมาด้วยสีแบบ
โต้
Black High Gloss แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วนะครับก็จะมีไฟ Ambient Light อย่างนี้ให้ด้วยนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเป็นอย่างมากเลย มาดูเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับพื้นที่ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยจากซีรีส์ห้าโฉมเก่ามาพร้อมกับชุดลำโพง Harman Kardon ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของม่านบังแดดนะครับก็จะมีให้กับผู้โดยสารตอนหลังนะครับในส่วนของแอร์นะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแบบนี้เลยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเป็นอย่างมากนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็จะมีที่ชาร์จสำหรับ ยู เอส บี Type C ให้แบบรวมถึงอุปกรณ์เสริมนะครับในการใส่
รวมนี้
Accessory ต่างๆ ที่จะช่วยให้ผู้โดยสารด้านหลังเพลิดเพลินมากขึ้นยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะเป็นเจ้าของ
ครับ
BMW Series ห้า คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าค่าตัวเบาๆเท่านั้นเอง สามจุดสองเก้าเก้า ล้านสนใจสอบถามได้เลยครับ